ดูหนังสือเล่มนี้คุณจะไม่โดนพระเก๊อะ อาจจะถึงบางอ้อไงเฮ้ยทำไมที่ ลงในหนังสืองานประกวดสมัยก่อน มันไม่เหมือนทุกวันนี้นะ อ่ะมาไอคนบอกพ่อแช่มมีหูเก๊มึงช่วยอธิบายหน่อยดิ ที่ได้มาเหรียญพ่อสุด โอ้โหคนบอกมี รับไหมรับไหมรับไหมนี่เขาได้ตังค์กันหมดแล้ว
คนละคน
ฮะ
คนละคนหรือเปล่าที่มีของกัน
คนละคนหรือเปล่าอ๋อคือเขาดูเขาขอดูกันเอง อ่ะอันนี้เป็นแหวนลงถม หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เหรียญหลวงพ่อสุด บล็อกไม่คิดบุหรี่เห็นผิวเนี้ยนึกถึงพระอะไร เขาจะเช่าหรือไม่เช่าพี่เมเสือกอะไรกับเขาครับไม่ใช่ตังค์พี่ซะหน่อย ไม่เป็นไรนี่ใครนึกถึงเหรียญเต่าปูหลิวว่าเหรียญละนาม17ได้บ้าง นะครับ นี่ เหรียญเนี้ย ผิวพระจะเหมือนละนามปูหลิวปี17ใช่ไหม เต่าละนามแย้ โอ้ยไอเขามาเม้น พอโลกจิต ก็ไปนั่งให้ความสำคัญกัน ใครเขาพิมพ์มายังกับคนดูเป็นเขาจะเชื่อ ใจเย็นๆ นี่อันนี้นะเหรียญหลวงพ่อสุดนะไม่ขี้บุหรี่ปี17ตอนนี้ นะ คนที่อยากได้เหรียญเสือเพ่นพระสุด ที่มีตังค์ไม่ถึง 3-4 หมื่น นี่มีหลักพันก็ได้แขวน อันนี้เป็นเหรียญที่ผมนะ ชอบซื้อได้ตอนนี้แหละ ซื้อได้ตอนที่มีประเด็นการท้าทายให้ซื้อนี่แหละครับ พอเลยช่วงนี้ไปคนรู้หมดแล้ว ก็ไม่มีถูกๆให้ซื้อละ มาก็อันนี้ เห็นไหมเวลาหยิบมาถามว่า เหรียญนี้แท้ยังไง นี่ ผิวเหรียญนี้ นะครับก็จะเหมือน นะ เต่าหลวงปู่หลิวปี17นะเต่าเล็กเต่าละนามแย้ นะครับ ดังนั้นน่ะนะ ถ้าผมไม่ซื้อผมก็คงไม่ได้มา นะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของเหรียญพ่อสุด ก็ถ้าใครมีก็อย่าลืมนึกถึง ศูนย์พระเครื่อง ภาคตะวันตกบิ๊กซีบ้านโป่ง นี่วันนี้คนเอามาก็ได้ตังค์สมใจไปแล้ว นะใครมาก็ได้ตังค์ ไม่ทะเลาะกันนะ ไลฟ์นี้ไม่นิยมการตอบโต้ เพื่อให้คนอีกหลายๆร้อยคน รำคาญ นะครับ นี่ นะก็วันนี้ได้สวยๆนะทั้งหมด อย่างนี้นะมายินดีรับเช่า นี่ ตัดข้างปีหนึ่งกว่าก็ตรงยุค พี่โอ๊ตทำคลิปไปวัดกาหลงหน่อย ผมอยากทำคลิปไปตอนปี17อะดิ ไปตอนนี้มันแลไม่มีประโยชน์ เพราะสุดกระไหลทองสวยเห็นแวบๆนะฮะท่านผอ. นะครับ เอาอย่างนี้ครับพี่อริยะ บล็อกเนี้ย ก็เหนื่อยแล้ว นี่ นะ บล็อกนี้จะเหนื่อยกว่า บล็อกนี้จะเหนื่อยกว่า นะครับ ซึ่งเหรียญบล็อกเนี้ย ผมก็เจอเรื่อยก็ซื้อมาศึกษา บล็อกเนี้ยหนักกว่าอีก นะบล็อกเนี้ยหนักกว่าอีก ก็คือบล็อกเนี้ย นะเป็นบล็อกที่หนังสือพระสมัยก่อนอ่ะ เข้าใจผิดไปตีเก๊เหมือนกับเล่มหนึ่งที่ลงว่าสมเด็จตาแผ่นดินเก๊แล้วทีหลังก็มาลงแก้ไขว่าแท้ นั่นแหละครับ ก็บอกว่าอย่างบล็อกเนี้ย เอาบล็อกเดียวก็เหนื่อยแล้วนะพี่อริยะ บล็อกนี้พักไว้ก่อน เพราะตาทองคำเพราะตาทองคำเพราะตาทองคำนะ แล้วเหรียญเนี้ยดูการแกะบล็อกดิครับ นี่แกะเส้น สเกลตี เห็นไหมเป็นเส้นแนวดิ่งอ่ะเพื่อตีแบ่งอัตราส่วน ก่อนจะแกะบล็อก เนี่ยด้านหลังเนี่ย มาตีเส้นตรงสเกลแบ่งอัตราส่วนในการแกะบล็อก มีผดเล็กน้อยแสดงว่าอันนี้ปั๊มหลายครั้ง ดังนั้นนะ บล็อกนี้ นะ ไม่เหนื่อยแล้วเหนื่อยบล็อกเดียวพอแล้วครับ เพราะว่าบล็อก เนี้ยเป็นบล็อกที่มีคนรับจากหลวงพ่อแล้วก็มีมาแจกที่วัดบางคนที่ นะมีคนรับมาจากถามว่าแปลกไหมไม่แปลกหรอกครับกระไหลตรงยุคแต่ว่าบล็อกเนี้ย เป็นอีกบล็อกหนึ่ง
อืม
อันนี้ เขาเรียกอะไรยังหาประวัติการสร้างไม่เจอ
อืม
และก็ไม่น่าจะได้หา
อืม
แต่บล็อกเนี้ยบังเอิญอ่ะ มีมาแจกที่วัดบางคนทีไงนะพี่น้องในชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่ภาคตะวันตกอ่ะ
อืม
นะเขารู้เขาได้รับ ปู่เข็มที่ขอชมพี่จะเอาไปทำอะไรจะเช่าเหรอครับ ใช่บางทีแกะที่หลังเป็นย้อนยุค พระเนี่ยเล่นที่มีประวัติครับอย่างเงี้ยมีประวัติรับกับมือใช่ไหมมีประวัติคนสร้าง คือนะ ครอบครัวนะของหลวงตาจงอย่างเงี้ยน่าเล่น อันนี้บล็อกไปแอดมิน เพราะว่าเลอะเทอะจัด นะคนรับจากมือหลวงพ่อเนี่ย นะเขาทำคลิปยืนยันกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไอคนไม่รู้ก็ให้นั่งฟังเฉยๆ
อืม
แต่ถ้าไม่รู้เนี่ยเขาเรียกโง่แล้วยังขยันพิมพ์เนี่ย นะเอาออกไปพักก่อนแอดมิน บอกเมื่อกี้เรียกรุ่นเสืออ้วนอะไรไม่มีประวัติอ่ะพักไว้ก่อนท่านผอเดี๋ยวเป็นประเด็นเอารุ่นที่มีประวัติก่อนครับ
อืม
ผมโทรไปหาเซียนใหญ่มหาชัยกับเซียนใหญ่สมุทรสงครามเขาบอกว่าเหรียญหลวงพ่อสุดบล็อกไม่ขี้บุหรี่หายากตอนนี้มีแต่คนถามซื้อ นะก็ไปถามพระเจ้าอาวาสหลายๆวัดที่เกี่ยวพันกับพระสุดนะ
อืม
จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญพระสุดบล็อกไม่ขี้บุหรี่เนี่ย นะชัดเจนแทบทุกวัด ถ้าใครบอกเก๋เอามาขายตอนนี้ใครก็อยากจะ ได้เหรียญนี้เพราะซื้อมาส่งผมได้กำไรแน่ ผมอยากให้ทำคลิปโชว์คนพวกนี้เลยครับยื่นประกวดงานใหญ่ทั่วประเทศเลยครับ ทำไมต้องไปยื่นประกวดไม่เข้าใจ
อืม
ผมจัดงานประกวดเองไงผมก็เลยไม่ต้องสนใจไปส่งงานคนอื่นถูกป่ะ
อืม
นะเราจัดงานประกวดได้เองเราจะไปพึ่งงานคนอื่นทำไมอะ เอ้ยวันนี้มีคลิปลงไม่ได้เหรอเดี๋ยวแบ่งพาให้หลังจากคลิปนี้ นี่ใช่ป่ะ
เหรียญนี้พี่ไปได้มาจากไหนนะครับ
พิจิตรพิจิตรทายาทอยู่พิจิตรเนี่ย แล้วผมถามก็ถามว่าดองเขาบอกได้มันยังไงเขาบอกว่าพี่สาวเขาอะ
ครับ
ไป งาน อะไร พระมรณภาพที่สระแก้ว แล้วเขาได้มาแต่ผมไม่รู้ว่า
ครับ
หลวงพ่ออะไรที่มรณภาพที่สระแก้ว
อ๋อ ครับ
เนี่ยแต่โทรไปถามพ่อดองเขาบอกว่าเหรียญเนี้ยมีคนขอไปมีประสบการณ์
พ่อดองใช่ไหมครับพ่อดองอ๋อ
ใช่เขาบอกมีประสบการณ์นะ
ครับ
เขาบอกว่าเฝ้าเครื่องสูบน้ำ
ที่ไปเจอพิจิตรที่พิจิตรเหรอครับ
ใช่ญาติเนี่ยเขาเป็นพ่อดองกันไงพระเอ๋อ
ครับ
ที่ผมได้มาเยอะแต่ผมเก็บไว้สองเหรียญ
โอเคถ้าพี่มีพี่ก็เดินทางมาปล่อยได้เลยขายได้จริงไหมพี่
อันนี้ผมเพิ่งจะมาว่าผมเก็บไว้นานแล้ว
อ่ะพี่เนี่ยขายได้จริงไหมครับพ่อสุด
แต่ได้จริงใครไม่เชื่อแต่ผมเชื่อเพราะผมแสนนึงผมไม่ปล่อย
ครับ ครับ อ๋อนี่อ๋ออันนี้พี่ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ปล่อย
เคยไม่ขายแบบเหรียญเขาก็ยังแขวนเลยอะพี่เหรียญสวยปีเลย
ผมใช้
เออ
พอให้ใช้นะ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับ
ใครก็ว่าจะใช้ผมก็ใช้ผมใช้
ครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับเรารู้ความเป็นมา
เนี่ย นะขนมาดิถูกป่ะแล้วเนี่ยผมต้องไปเพิ่มอีกเหรียญละ500อ่ะ ให้เขาอ่ะถึงได้มา
อืม
เห็นไหมทุกตู้ที่เนี่ย นะถามว่าอยากจะเจอเหรียญอะไรอยากเจอเหรียญพระสุดนี่แหละเพราะซื้อแล้วมาส่งให้ผมได้แน่ นะผมเป็นคนตื่นสายไง นะนี่ไงเห็นป่ะเนี่ยข้อมูลเหรียญพระสุดเนี่ยโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นคนรับจากมือไม่ว่าจะเป็นคนรู้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย นี่ จะเอาอะไรอีกอะ หรือว่าจะเอาป้ายที่แขวนที่วัด
อืม
โอ้นะ นั่งดูป้ายไม่ได้ตังค์หามาขายได้ตังค์แน่
อืม
มีก่อนค่อยถามครับ ไม่มีห้ามถาม นี่ หนังสือที่แบบ หามานาน สมัยก่อนเคยขอซื้อเขาเล่มนะ 15,000เขายังไม่ขายเลย อยากเห็นหนังสือยัง โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนขอแอคก่อนขอแอคก่อน
เดี๋ยวก่อนตอนนี้อีกโต๊ะพี่
หนังสือคุณภาพอีกแน่ๆ
ไผ่ หนังสือพระปิดตา
อืม
อ่ะพี่
อ่ะแป๊บนึงนะ หนังสือพระปิดตาโคตรเจ๋ง ผมบอกให้เล่มนี้นี่มีพระปิดตาหลักแสนหลักล้าน เห็นไหมพ่อแก้วจะมีชิ้นลักข้างในแบบเนี้ย นี่มีพระปิดตาหลักแสนหลักล้าน
อืม
นี่หนังสือรวมพระปิดตาเล่มนี้สุดยอดอ่ะแบงเก็บไป หนังสือประมวลภาพนิทรรศการนะอันนี้ก็ นะ นี่ นะงานประกวด นี่พระในนี้ล้วนเป็นพระที่เล่นหา ท่ากระดาน้อยกู่ศาลเจ้าเห็นไหม นี่ท่ากระดาน้อยกู่ศาลเจ้าราชบุรีเห็นไหม นี่ รวมภาพงานประกวด อ่ะมา จักรพรรดิพระยอดนิยม นี่สมเด็จจิตรลดา นี่บางขุนพรหม นี่ผงสุพรรณ นี่ท้ายตลาดนี่เห็นไหม ผมเป็นคนชอบหนังสือ อ่ะ
เหลืออีกสองเล่มนะ
เอาเล่มใหญ่ไปเล่มเดียวอมตะ พระยอดนิยมแดนสยามมานี่เห็นไหม โอเค ใครอยากได้เดี๋ยวผมแบ่งให้ถูกๆเพราะว่าผมอะ ราคาเนี้ยผมซื้อหนังสือเล่มเดียว
อืม
เล่มนี้ใครอยากได้มั่ง
พี่ๆท่านใดอยากได้บ้างครับ
เล่มนี้นะใครเอาปิดไปนะ นี่ เล่มนี้นะเอา1,000
1,000 เดียว
เอา1,000
ปิดแล้วตามที่ 1,000 ครับพี่ๆ
เล่มนี้1,000ใครอยากได้ ตำราคือที่มาของพระเครื่อง
หนังสือพระปิตาแพงมุ้ยพี่อนิจัง
เพียรนิจัง เรามีเล่มหนึ่งแล้วใช่ไหม
มี
เอา 4,000 เพียรนิจัง
4,000 ครับพี่อนิจังครับ เล่มนี้เอา 1,000 ครับ
เล่มนี้ 1,000
ปิดแล้วตามที่ 1,000 นะพี่ ผมอยากได้งานประกวด พี่ชิโนบุคุง
นี่ โอ้โหได้เห็นเลยกิ่งตะกแตน เนี่ย ปู่เอี่ยมวัดหนังคือหาในหนังสือได้องค์หนึ่งก็คุ้มแล้วหรือว่าคนเอาพระเก๊มาขายอะไม่โดนพระเก๊องค์หนึ่งก็คุ้มแล้ว
ปิด 1,000 พี่อนิจังบอกปิดครับผมหนังสือปิดตา 4,000
อันนี้ 1,000 จะได้ไป
พี่มานะ
พี่มานะอ๋อนี่แหละโอเคแต่สำคัญอะคือเล่มนี้
พี่มานะ พระปิดตาเนี่ย 4,000 พี่อนิจัง
1,000 1,000
ผมจะบอกให้นะหนังสือเล่มนี้ผมเคยขอซื้อเล่มละ 15,000 เมื่อ10 ปีที่แล้ว หนังสือป้าต้อย
อืม อือหือ
นี่ เป็นหนังสือพระกุเล่มที่แพงที่สุดในประเทศไทย
อ่า อือหือ
นะเป็นหนังสือพระกรุเล่มที่แพงที่สุดในประเทศไทย นี่สุพรรณหลังผานสุพรรณ นะขุนแผน นี่คือนะ องค์นี้น่าจะอยู่กับป่ายับ
อืม
พีมาพิคเนต
อื
กรูถ้ำเสือ
ม โอ้สนิมแดง
นี่ ดังนั้นอันนี้คือตำราพระกุ เล่มที่แพงที่สุดในประเทศไทยดูความหนาดิ
แบ่งไหมครับอาจารย์เล่มนี
ไม่ได้ขายผมเป็นคนชอบพระกูอยู่แล้ว
้ เล่มงานประกวดเล่มไหน
อ่ะโอเคไปลูก
ประมวลภาพนิทรรศการ
ประมวลภาพนิทรรศการประกวด นี่ อันนี้จะบอกว่าตั้งแต่ งานพันทิพย์ชั้น8อ่ะ
อืม
ปี43นู่น โอ้นี่เสือพ่อปานแท้ๆนี่ดูง่ายเลยไหม
อืม
เนี่ยเสือแท้ได้หยิบมานี่คือเปิดมานี่แท้ดูง่ายเลย นี่ครับดังนั้นพระอยู่ในเนี้ย คือพระแท้และเป็นพระเล่นหายอดนิยม
อืม
เนี่ยเห็นไหมพอสุนแท้ๆดูง่ายปี43เห็นปะ
อืม
ยังพระเก๊ยังไม่มีตัดสินกัน
ใช่
นี่ฮะเบี้ยปู่รอดบทดูง่ายเลย ของอยู่ในหนังสือเล่มนี้คือของที่ดูง่ายทั้งหมด ดูหนังสือเล่มนี้คุณจะไม่โดนพระเก๊อะ อาจจะถึงบางอ้อไงเฮ้ยทำไมที่ ลงในหนังสืองานประกวดสมัยก่อน มันไม่เหมือนทุกวันนี้นะ อ่ะมาไอคนบอกพ่อแช่มมีหูเก๊มึงช่วยอธิบายหน่อยดิ เนี่ยไอคนที่บอกพ่อแช่มมีหูเก๊มึงช่วยอธิบายหน่อย
อืม
เขาติดที่หนึ่งอยู่เนี่ย
อืม
เห็นไหมมียุคหนึ่ง นี่ไอคนออกใบเซอร์บอกว่าพ่อแชมป์มีหูแบบนี้เก๋หมดไม่มีวัวปน นี่ เขาติดที่หนึ่งอยู่เนี่ย
อืม ชัดเจน
อันนี้น่าสนใจเลยเอานี่ เขาลงหนังสืองานประกวดติดที่หนึ่ง
อืม
เขาเล่นกันมาตั้งแต่อดีตสมัยนี้ นะ ไอคนออกบัตรบอกมีหูเก๊
เล่มนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
น่าจะขายไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะได้มีเพราะแช่มีหู
โอ้
เพราะว่าเป็นเล่มที่เนี่ยพ่อแพรไหมพ่อแพรนี่มีโอ้ยพ่อแพรนี่ปี43ก็ดังแล้วนะ เนี่ยเหรียญพ่อแพรพระพ่อแพรนี่ปี43ก็ดังแล้วนะเห็นไหม คนไหลโม้ทั้งวันโอ๊ตบางแพ